อ่าสบายดีพี่น้องเฮ็ดแต่น้อหัวหน้าเอ้ยได้แต่ไหมละ
จักเหลือพันซื้อห้อยซื้อเตลือด
หาปลาบ่ได้ <laughs> เออ
อืมกินแนวมาซานี่แหละ
กินได้แต่หอยกับปูพี่น้องเอ้ย
แนวไปบ่อย
<laughs> ดวงชะตา เป็นนำดวงชะตาเฮานี่แหละเนาะ
อืม
กินแนวมันซ่าก็เขาเป็นแลนเป็นกระแตกระจ้อนก็บ่ได้เด้มันไว
อืม อืมบ่ทันเนี่ย
บ่ทัน
บ่ได้มีเนี่ยมีหันกันเลย
โอ้หั่น
อืม
ห้อยงามๆเลยนะเขาว่าห้อยน้ำถ้วยเด้อเขาเว้า
อืม อันนี้
อือ
อ๋อ
คักขนาด
สั้นเลย
หือ
สั้นเหลือมา
นี่ใหม่
โอ้
มันอยู่เป็นท่าเดซัน
ไป อืม
เอาตามไปดูพี่น้องตามไป เริ่มสอยแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
บ่สอยบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ห้อย
สวยตอนแรบๆเด้
อืม
อีตัวผู้บ่มีแก้วแม่นอยู่ดอกผู้มีแก้ว
อีตนผู้เอสนี่แหละผู้ <laughs> ทำกันนี่แหละแค่หมดแล้ว
อืม อืม
คักๆๆหอยเชอรี่เชอรี่ต้มมาอย่างดีล้างเมียกก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดมาคักเลย
อืม
สามถุงห้าสิบพี่น้องแหมอันนี้ก็แบ่งไว้ได้ได้เลยเด้นี่มันบ่หมดดอกครับนี่
อืม
เบิ่งแต่ละหน่วยพุ่นน่ะสะใจเลย
จ้ะ
เออ โอ้ยธรรมชาติเขาจะว่าดอก ธรรมชาติเท่านั้นงามนี้
อืม
คักๆพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วหมกเผ็ดพึกลงไปเนาะ
อืมไม่ยุ่งวันนี้แมงวัน
ยุงเริ่มมาแล้วเอ้า
อืม
ไว้เบิ่งตอนต่อไปตอนพุ่นละครับบัดนี้ตอนก้อยพุ่นละครับบัดนี้
อืม แต่ห้องนี้เด้
อ้าวเว้าเรื่องเฮาเรื่องซอยหอมนี่พี่พี่น้องเริ่มซอยแล้วเด้อครับนี่
อืม อืม อืม
มือซอยซาเก้าเด้อครับนี่อันนี้บ่อยากโซซื่อๆเด้
จะว่าพี่ อืม
เอออันนี้มันซอยห้างมันจังแซ่บเนาะซอยที่บ่แซ่บพันเว้า แล้วก็พุ่นน่ะ เอ๊ะเอาข้างบ้านนี่แหละเนาะ เก็บเอาน้ำยายซี่นี่เราว่า
เออ จักแด
พวกนี้มันจะเดือล่ะ
บัดสิ้นปีมาบัดเรามาไล่ทบต้นทบดอกรถ
ไหวเราจดไว้อยู่เฮียนพุ่นเนาะ
เฮ็ดละอืมเฮ็ดละห้าบาทมึงเอามาผักบัวก็ห้าบาท
เออ
มะเขือก็ห้าบาท
<laughs>
ผักหอมก็ห้าบาทนี่
เออ บัดตอน
แล้วเลย
บัดตอนนั้นเราเราบอกว่าเอา
เออคู่มือเฮ้
บัดตอนนั้นไปเอาเราว่าเอารถเอารถ
อืม
แต่เราขีดไว้อยู่เป็นหรอ
เอออันละห้าบาทมึงเอาเจอแดดล่ะ
สิ้นปี
เราจอคอเบิ่งอยู่เฮ้ย
อืม
ว่ามึงเอาเจอแดด
อุ้ยคักขนาดบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันไม่ตะกอได้อัน เนื้อปูนไม่ตะกอตะไคร้ อ๋อตะไคร้ห้อมหัวแดงเอาไว้เปาะแล้วก็ผักบัว
เออเสือไปตามมันนี่เฮานี่เออ
มัก พริกมะนาว เอาแม่แม่กำ แล้วก็ใบพี่ช่างก็เอิ้นนี่เอิ้นใบแต่
หอมปี
หอมปีเนาะ หอมใบเลื่อยใบเตเลย มามาหัวหน้าพอดีเลย สุดยอดเหรอ อ่ะเบิ่งตอนผสมผสานพุ่นละบ้านนี้พี่น้อง
ไปเลยมีแต่ขวดเหล้าเหรอวะ
ปรุงแล้วบ้านนี้เนาะ
อืม ว่าที่เห็นเด็ก
ก้อยห้อยก้อยห้อยพี่น้อง ห้อยน้ำมัน ท้องให้ท้องนานี่แหละน้ำน้ำถ้วยเนาะบ่แม่นน้ำนาดอก เขาก็เว้นเพิ่นเอาดอกว่าเพราะว่าน้ำถ้วยกับน้ำถ้วยนะพัดนั่นแหละ
อืม
หาได้การอยู่มีแตัวหน่วยเยอะๆรับประกันความแซ่บเนาะ
เออ
แซ่บแน่มันเนาะ
อืม
คำเฮ็ดแล้วมันบัก
พอ พอนี่เหรอ
ฮะเอาอีก
ยวดดอ
เออก้อยห้อยให้มันเผ็ดไว้ก่อนพันเอาโบราณพันเอา
ทำแต่ก่อน ยังทำบนหลังมัน
เอาบัดนี้ ข้าวคั่วลงอีกบัดนี้
เออ
เต็มสูตรน้ำปูน้ำปลาเลือกเอารส อันผงชูรสเดี๋ยวปาดสองรอ
ปาดแล้ว
เสื้อมันจะเครื่องมาพอเด้อสิบบาท
อืม
คือสิแซ่บไปหน้าละนัวขนาดแหละ <laughs> คักๆพี่น้อยสมรมนี่
เอา
มีแต่กิน เออ
อืมพอแล้ว
โอ้ก็เออเขาบ่ได้บ่ได้ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แต่ว่าอันนั้น
อืม บ่ได้เสียหลาย
อืมแต่ว่า
อ่านเอามึงเอากันไหม
อันบัตรปิดกล้องแล้วจังซื้อทีหลังอีก
เอา
เออคักๆๆ หมดเท่านี้เพิ่นว่าเพิ่นของแซ่บอีสานเนาะ
อืม
แถวภาคอื่นเพิ่นก็สิกินคือกันนี่แหละเนาะ
อยู่
แต่ว่ามันก็เป็นทางใต้มันก็เป็นทะเลเนาะของทะเล
นี่เราได้พวกเจ้าเรามานะ
ทางภาคกลางทางหมู่นี้ก็ได้การมาแล้วนี่
พอแล้วนี่พอทุกคนยำส้มเหรอ
เออเฮาผสมมันก่อนคนมันก่อนนะ อืมคักๆๆเออหรือว่ามันบ่คล่องนำบ่ได้แก้กันเนาะหัวหน้า
จะ
อ่าเอาจัดภาษา โอ้
นะ
ยบ่ได้
นี่ขอหน่อยดิ
บ่ได้แก้แล้วบ่ได้บาดนี้ เฮ้ยสิเหลือบ่แม่นติดเหล้าหลอดให้เฮานี่ ฮะ
เราที่เขา
เราติดเฮาอ่ะ ว้าผุ่นผู้พันเอาติบเข้ามาแล้วก็มีผุ่น ได้กินแน่นอนไหมล่ะ ได้กินแน่มื้อนี้เออ
แน่นอน อิ่มอยู่บ่สนิเปิดมึงทุกวันอิ่มบ่
โอ้โอ้ยได้การ
ดอกย่ำมีแต่น้ำมาเข้าดอก
อืม อืม
อืม
บุซื้อเมตรไป
ได้การ
อืม
นั่งมาตามมามาดู
อ้าที่ถ้วยพี่น้องเอ้ยก้อยห้อย
ครับ อาหารพระมันไปก้อยเหมือนทานหมกกะลา
เออ เต็มเนาะ
อาหารเพียห้อมเพียอาหารเนาะ
โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแมว
เออส้มอยู่บ่เห
มัดเมืองมัดเมืองมัดเมืองเอาซิมซิมซิมหัวหน้าซิม
คนทั่ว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 นะ
ฮะ
ซิมรสบ่วะ
พักห้าแล้วก็ตักเลย
ได้ที่หรอ
จักแน่
เออ วัวว่ะไม่ยากว่ะ
ฮะซิมมึงดูบัดนี่
เด้อว่ะ
คำบ่แซ่บก็
อืม
ย้อนผู้เจ้ามาแล้วครับผู้เจ้าเป็นผู้เฮ็ด
แต่ว่าเจ้าภาพมือนี่เขาเข้านะ
ยอดเลยแม่นเนาะ
เขาผันนั่นเลยเด้
เอายอดเลยบัดนี่เสิร์ฟได้เลยเนาะ
สุดยอดสุดยอดแบบนี้ อืม
เอ๊ะก้อยห้อยก้อยห้อยพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันคักไปละ
อืม อืม
ปีมือหนึ่งพันน่ะนะ
อันห้าสิบบาทแบ่งครึ่งอีกเด้พี่น้องนี่ครึ่งเดียวนี่นี่
อืม อืม อืม
คุ้มเป็นคุ้มแบ่งครึ่งอีก
อืม ก็ขนาด
อืม อ่ะตักบัดนี้เสิร์ฟได้บัดนี้
อืม พอ
ตักแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคักขนาด
เออเออ เอา
ผักอยู่นำ
เอาเนี่ยนี่นะเนี่ยฟล็อก
ข้าวพักอยู่นี่นะ
เอาเอาเราเอาเลยดิเออเราเอาก่อนแล้วไปพ้นเลย ยกเลยเออไปพันเวลาผู้พันสี่ตาพุ่นละ
ซีมมาก่อนเด้อ
มาซิมซิม
ว่ามันเป็นเสลย
นี่กับแกมตู้ไตพัน
บ่บ่บ่อาซีมอันนี้ก็ได้
เก็บจางก็เบาดิ
จะได้เว้ากันเด้ตอนนี้
อืม อ๋อ
เอาสุดเข้าไปลองเบิ่งด้วยกว้างสุดลองเบิ่งด้วย
การซีมก็อยู่ที่การซีมเนาะ
เออ
บัดนี้การกินและบัดนี้กับกับซีมนี่
อันผู้ซิมมันจนอิ่มเลยเด้
อันเดียวกันบ่ เออก็ยอสู่ทางซีมเหรอ
ผู้เฮ็ดหันซิมจน
อืม
เราจะก้อยซีนพุ่นล่ะเราบอกซิมแม่มันอยู่นั่น
จักเข็มจักจางกวงเอ บ่จักก็ได้คำป้ากินเหล้าแล้ว
อืม มันมีเบิดแล้วนะ
มัดตหัน
อืม
แซ่บแล้วสุดยอด
อืม
มัดเมืองเนาะ
เค็มก็มีจางก็มีอืม
เพชรก็มี
เผ็ดก็มีบ่เผ็ดก็มี
อืม
อืม
ฮะ
ป้าแล้วกินเลย
คลิปนี้ไว้สั้นนี่แหละพี่น้อง ทางผู้ถือกล้องมันก็บ่ไหวเลยเด้อยากกินข้าวแลงเลยเด้เบากำมันก็เอาติ๊บข้าวมาแล้วนี่
ว้าว
กล้องเขาน้อยค่ะแม่นี่ เอา
ไอ้พวกมันเข้าอ่ะ
เอาสั้นนี่ละพี่น้องเอาพบพอกันเมื่อคลิปหน้าครับอ่าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตามเพื่อนด้วยครับ
เอารถ
แน่